ต้องบอกว่าของเราเนี่ย1เดือนที่ผ่านมานะเราแข็งค่าเร็วกว่าคนอื่นนะเราแข็งค่า 5.6% ต้องดูโครงสร้างของการส่งออกของประเทศไทยนั้นเนี่ยพวกเรายังติดกับดักตัวเอง เท่าที่ประเมินตัวเลขนะครับคุณกีตาร์ก็คือว่าในไตรมาส 3 เนี่ยเนื่องจากที่ว่ากรกฎาคมเราทำได้ดีถึง 15.2% เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดแบบ worst case scenario เลยเนี่ยอย่างต่ำเนี่ยทางด้านการส่งออกในไตรมาส 3 เนี่ยน่าจะได้ 2% อย่างน้อยนะ แต่ตัวที่เป็น high impact and high possibility นั่นก็คือเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์เพราะว่าตัวนี้โอ้โหโตมาก 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ในเดือนกรกฎาคมนะครับ
ส่วนที่น่าสนใจนะคะคือแม้ว่าตัวที่เป็น Key Highlight นะคะอย่างสินค้าเกษตรเนี่ยจะเติบโตได้ดีนะคะแต่ว่าตัวที่เป็น Key Challenge นะคะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่าปิโตรเคมีเนี่ยมูลค่าก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะ มันจะมีผลกับตัวเลขโดยรวมไหมคะคุณชัยชาญตัวที่มันดีเนี่ยมูลค่ามันอาจจะไม่มากเท่าตัวที่มันเสี่ยงหรือว่า Challenge
ครับก็ขอบคุณมากครับถ้าเราดูนั้นเนี่ยตัวเลขของทางด้านปิโตรเคมีเขาก็ค่อยๆดีวันดีคืนแล้วก็ดูแล้วเนี่ยในช่วง7เดือนเขาก็ตีตื้นขึ้นมาก็คือลบนิดหน่อยเองลบ 0.6% เท่านั้นเองใน7เดือนเพราะฉะนั้นแล้วส่วนเคมีภัณฑ์ก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ตัวเลขที่ไปทางด้านอินเดียนั้นเนี่ยก็ต้องตอบว่าเคมีภัณฑ์นั้นเนี่ย7เดือนนี้เนี่ยเติบโตถึง 30-40% เลยนะครับคุณกีตาร์ก็ไม่ใช่น้อยเพราะฉะนั้นก็น่าจะขับเคลื่อนต่อไปได้ ก็ต้องติดตามหรือว่าเป็น key challenge ของพวกเราแหละนะครับที่ว่าจะเป็นอย่างไรส่วนยานยนต์นั้นเนี่ย เราก็ยังมองอยู่นะครับว่า ใน new capacity นะครับที่มาจากทางด้าน EV อาจจะมีความเป็นไปได้ไหมนะครับถึงแม้ตอนนี้ในเรื่องของ ICE นะครับเครื่องยนต์สันดาป Internal Combustion Engine นั้นเนี่ยอาจจะชะลอไปบ้างนะครับแต่อย่างน้อยถ้ามี new capacity ขึ้นมาหลังจากที่เขาย้ายฐานการผลิตมาที่เปิดในประเทศไทยก็น่าจะเป็นอะไรที่น่าจะรอติดตามแล้วก็คอยติดตามแล้วก็ดูประเมินผลกันอีกทีนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปในภาพรวมนะครับ ถ้าเอาแบบ short term นะครับในช่วง 4 เดือนนะครับหลังนี้เพราะว่านี่ก็จบสิงหาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมพูดถึง4เดือนแล้วกันตั้งแต่เดือนกันยายนผมก็ยังเรียกว่าไม่ต้องลุ้นนะครับ 1% ได้แน่นอนคราวนี้ถ้าตอบว่า 2% จะพอไหวไหมเท่าที่ประเมินตัวเลขนะครับคุณกีตาร์ก็คือว่าในไตรมาส 3 เนี่ยเนื่องจากที่ว่ากรกฎาคมเราทำได้ดีถึง 15.2% เพราะฉะนั้นถ้าเรา คิดแบบ worst case scenario เลยเนี่ยอย่างต่ำเนี่ยทางด้านการส่งออกในไตรมาส 3 เนี่ยน่าจะได้อย่างน้อย น่าจะได้ 2% อย่างน้อยนะเพราะเราเก็บสกอร์ไว้ได้เยอะแล้ว 15% นะครับใน 25,000 ล้านเหรียญสหรัฐในเดือนกรกฎาคมเพราะฉะนั้น ไตรมาส 3 เนี่ยน่าจะสบายใจในระดับหนึ่งได้ ไตรมาส 4 เนี่ยต้องตอบว่ามีโจทย์เยอะ นะครับเหมือนทำข้อสอบนะครับตอนนี้โจทย์ยากมาขึ้นเรื่อยๆนั่นก็คือเรื่องของ exchange rate นะครับ currency ก็เดี๋ยวค่อยไว้ นั่งหารือกันนะครับพูดคุยกันว่ามันจะมี high impact high possibility เป็นอย่างไรนะครับใน ไตรมาส 4 นี้ถ้าแบบ worst case scenario เราก็ประเมินดูแล้วในไตรมาส 4 เนี่ยอย่างน้อยถ้าเราได้สัก 1% มันก็จบปีก็น่าจะได้สัก 2% อันนี้ก็คือจากการวิเคราะห์ณสถานการณ์ล่าสุดที่ถ้าคิดว่าสมมติฐานต่างๆไม่ได้ ขยายวงหรือว่ามีอะไรที่ รุนแรงไปมากกว่านี้นะครับคุณกีตาร์ครับ
แต่ว่าคือดูจาก การโตในช่วงของเดือนกรกฎานะคะคุณชัยชาญตั้ง 15% แต่ว่าที่เหลือเนี่ยอีก 4 เดือนนะคะเป้ามันอยู่ที่ประมาณ 1-2% เองนะคะแสดงว่าคือความท้าทายมันมีอยู่มากเลยนะคะแล้วก็การโตระดับ 15% เนี่ยแสดงว่ามันจะไม่ได้อยู่นานหรือว่าจะไม่ได้อยู่ยาวถูกไหมคะเพราะว่าคือหากกบลบกันเนี่ยสุดท้ายมันจะกลับไปโตได้ประมาณแค่ไม่เกิน 2% เท่านั้นเอง
ต้องบอกว่าตัวที่ คำถามก็คือว่าเดือนกรกฎาโตเพราะอะไรต้องเปลี่ยนครับ ว่าเราก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าเดือนกรกฎาโตเพราะอะไร Key Highlight สินค้า Product คืออะไร นะครับแน่นอนก็คือข้าวยางพารา คำถามต่อไปก็คือว่ามันจะเป็นโมเมนตัมต่อได้ไหม Yes เป็นไปได้ มี possibility นะครับแต่มันยังไม่ใช่ high impact เท่าไหร่เพราะว่ามูลค่าการค้าแต่ตัวที่เป็น high impact and high possibility นั่นก็คือเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ ครับเพราะว่าตัวนี้โอ้โหโตมาก 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ในเดือนกรกฎาคมนะครับทั้งในแง่ของ hard disk drive แล้วก็ในเรื่องของ PCB แล้วก็ new capacity ก็เห็นได้ชัดเจนแล้วว่าที่ย้ายฐานการผลิตมา นั้นเนี่ยแล้วก็จะส่งผลอานิสงส์ให้ประเทศไทยนั้นเนี่ยสามารถขับเคลื่อนในเรื่องของการส่งออกตัวนี้ไปได้แต่มันก็มีแต่ นะครับว่า สถานการณ์ต่างๆเนี่ยใน key assumption ของเรานั้นเนี่ยมันจะต้อง ไม่แกว่งตัวไปมากกว่านี้เช่นในแง่ของค่าเงินบาทในเรื่องของ geopolitics นะครับซึ่งเราก็ยังคงเป็นไปได้ครับว่า อย่างน้อย ก็น่าจะสามารถที่จะขับเคลื่อนอยู่ในกรอบที่เราตั้งไว้ 1-2% แต่ถ้าจะมากไปกว่านี้เราก็คงจะต้องมาดูว่ามันจะเป็นเพราะอะไร ต่อไปครับดูว่าตกลงครับ
ค่าเงินบาท ค่ะ เรื่องค่าเงินบาทที่แข็งค่านะคะมีแต่เสียงที่เป็นห่วงภาคส่งออกนะคะคือตอนนี้เราก็เห็นบาทแข็งค่ารอบ1ปีนะคะสัญญาณที่ดีก็คือเห็นมีเงินไหลเข้านะคะแต่ด้านหนึ่งก็เป็นห่วงส่งออกเขาจะได้รับผลกระทบไหมกำลังทรงมาดีๆนะคะเหมือนกำลังจะโตมาเจอบาทแข็งอีกนะคะจริงๆแล้วกระทบไหมคะคุณชัยชาญคะ
โอ้โหต้องบอกว่า ถ้าเป็นพวก การต่อสู้นี่ต้องเรียกว่า จิตใจก็ เข่าอ่อนได้ นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าก็ต้องบอกว่า ค่าเงินเป็นอะไรที่เราควบคุมไม่ได้นะครับแต่ก็มีผลกระทบอย่างแน่นอนโดยเฉพาะยิ่งการส่งออกเพราะว่าการส่งออกของประเทศไทยนั้นเนี่ยก็ต้องเรียน คุณกีตาร์แล้วก็ผู้ฟังนะครับว่าเรายังขึ้นอยู่กับในแง่ของสกุลเงินของ US ดอลลาร์ เพราะฉะนั้นถ้า US ดอลลาร์เคลื่อนไหวแน่นอนมีผลถึงแม้ในบางครั้งเราแปลงเป็น local currency แต่อย่างน้อยครับไม่ได้เป็นอะไรที่มากเพราะฉะนั้น 90% ก็ยังใช้เป็น US ดอลลาร์ในการซื้อขายซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา ห่วงเนี่ยคือถ้าเรามันเป็นไปตามกลไกของขึ้นลงตามคู่ค้าคู่แข่งอันนี้ ไม่น่ามีปัญหา แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในช่วง1เดือนที่ผ่านมา เอาแฟกต์เข้ามาคุยเนี่ยก็พบว่าเราแข็งค่าเร็วเกินไป จากเดิมที่ทุกท่านก็บอกว่า36แล้วอยู่ๆมา34ถามว่าทำไมผู้ส่งออกถึงกังวลว่าโอ้โห1เดือนแข็งค่าเร็วเหตุผลอ้างนิดเดียวครับเวลาพวกเราส่งออกไปแล้วเนี่ยอย่างเช่น shipment เดือน มิถุนากว่าเราจะได้รับเงินก็สิงหา มิถุนาเราก็คิดว่าเราน่าจะได้ ผลประกอบการที่น่าจะพอไหวกับพวกเรานะครับก็คืออย่างน้อยก็คือถ้าเราขายเป็น US ดอลลาร์แล้วถ้าแปลงมาในช่วง36บาทต่อ US ดอลลาร์เราก็โอเคถือว่ายังเป็นไปตามแผนแต่นี่คือ34ภายใน1เดือน อันนี้มันจะทำให้พวกเรานั้นเนี่ยเวลาส่งออกไปเงินที่ได้รับมานั้นเนี่ยมันได้ต่ำกว่าที่เราคาดการไว้บางท่านบอกว่าโอ้ก็ส่งออกก็กำไรไม่กำไรนะครับตอนนี้พวกเรานั้นเนี่ยแข่งขันกันรุนแรงมากทุกคนก็ทราบว่าเศรษฐกิจนั้นเนี่ย ไม่ดีเพราะฉะนั้นถ้าเศรษฐกิจไม่ดีปริมาณความต้องการก็น้อยเพราะฉะนั้นแต่ปริมาณการผลิตเท่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นการแข่งขันในต่างประเทศรุนแรงมากกำไรเพียงแค่ 2-3% net ที่เป็นกำไร net profit นะครับก็ต้องเรียกว่าน้อยมากแล้วถ้าเจอค่าเงินบาทที่แข็งค่าเร็วเนี่ยมันจะทำให้ผู้ส่งออกแน่นอนเรื่องผลเรื่องการประสิทธิภาพในการทำกำไรลดลงอย่าง มีนัยยะสำคัญอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ยังให้ stable สักหน่อยนะครับแล้วค่อยๆปรับอย่างเงี้ยคืออย่าแกว่งแรงถ้าแกว่งแรงปุ๊บเนี่ยส่งออกกระทบแน่นอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งแกว่งแรงในทิศทางที่แข็งค่าขึ้นนะครับ ครับคุณกีตาร์ครับ
ส่วนที่เป็นการแข็งค่านะคะ เราก็จะได้เห็นมุมมองอย่างทางการนะคะ แบงก์ชาติก็บอกว่าก็แข็งค่าจริงนะคะ แต่ถ้าเช็คแล้วเนี่ยเป็นผลมาจาก US ดอลลาร์1นะคะ 2 ก็คือมันยังเกาะกลุ่มภูมิภาคนะคะ คืออันนี้ก็มองในเชิงสถิตินะคะ มุมของผู้ส่งออกมองยังไงคะ คือแข็งค่าแต่เกาะกลุ่มภูมิภาคเนี่ยก็ยังกระทบอยู่เหรอคะ
ต้องบอกว่าของเราเนี่ย1เดือนที่ผ่านมานะเราแข่งค่าเร็วกว่าคนอื่นนะ นะครับเพราะว่าอะไรใน1เดือนที่ผ่านมานั้นเนี่ยเราแข็งค่า 5.6% นะครับในขณะที่จีนแข็งค่าใน1เดือนที่ผ่านมาแค่ 2% เท่านั้นเองนะครับหยวนนะครับ RMB ถ้าทางด้านเวียดนามก็แค่ 1.6 เท่านั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นก็ตอบว่าถ้าเป็นไปตามคู่ค้าคู่แข่งถ้าเราสักแข็งแค่ 2% แต่นี่เราแข็งถึง 5.5% จาก 36 ลงมาเหลือ 34 นี่แข็งเร็วเกินไปเราเป็นห่วงแล้วก็ เรา ได้รับผลกระทบแน่นอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้าน SME นะครับเพราะว่ากำไรก็ทำได้น้อยแล้วนะครับ แล้วก็เจอตรงนี้ก็จะมีผลกระทบถ้า ผมเป็นห่วงทางด้าน SME มากกว่านะครับ เพราะว่าการที่เขาจะประกันการส่งออกในแง่ของอัตราแลกเปลี่ยนเขาก็ต้องเสียเยอะนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือกำไรตอนนี้ต้องเรียกว่าไม่ง่ายนะครับที่เราจะได้มาแค่เพียง 1-2% ต้องตอบว่า เป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าการกรอบการเคลื่อนไหวของค่าเงินให้อยู่ในเสถียรภาพ ให้เป็นไปตามคู่ค้าคู่แข่งในค่าเงินของภูมิภาคอันนั้นยิ่งดีนะครับแต่1เดือนที่ผ่านมาก็ชี้ชัดแล้วว่าเราแข็งค่าเร็วเกินไปครับ
มันผิดปกติในสายตาของฝั่งภาคส่งออกไหมคะ
ต้องเรียกว่าเราแข็งค่าเกินไป นะจนเราไม่สามารถที่จะบริหารจัดการได้ในช่วงระยะเวลา เหมือนน้ำหลากนะครับ หลากมาทีเดียวปุ๊บเราตอนแรกเราก็โอเคตอนแรกเราก็อาจจะคำนวณไว้อยู่คิดว่าน่าจะประมาณ35แต่ตอนนี้หล่นมา34แล้วก็มีที่คุณกีตาร์ได้กล่าวไว้ตอนช่วงต้นตอนนี้ก็ 33.8 33.9 แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเงินที่จะไหลเข้ามาในช่วงเดือนกันยายนนี้เนี่ยอันนี้ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับว่า35 33นี่เราไม่คาดคิดที่ว่าเราจะแข็งค่าเร็วขนาดนี้นะครับ
มีระดับที่เหมาะสมไหมคะที่คุณชัยชาญแล้วก็ภาคส่งออกบอกว่านี่แหละควรจะเป็นระดับที่เงินบาทควรจะเป็นนะคะมีระดับไหนที่เป็นระดับที่ควรจะอยู่หรือเปล่า34 33 35นะคะเลเวลไหนคะ
ต้องบอกว่าถ้าเป็นไปตามคู่ค้าคู่แข่งนะครับที่อยู่ในภูมิภาคยกตัวอย่างอย่างเช่นที่เมื่อกี้ได้สักครู่ได้กล่าวถึงประเทศจีนอินเดียรวมถึงทางด้านเวียดนามเมื่อกี้ยังไม่ได้บอกอินเดียอินเดียค่าเงินเขาเสถียรภาพดีมากเลยนะครับอินเดียรูปีของเขาเสถียรภาพดีมากเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าถ้า ค่าเงินบาทที่ไม่ได้เชิง เอาแต่ในมุมของผู้ส่งออกนะเราก็ดูทางด้านผู้นำเข้าหรือในเรื่องของทั่วๆไปนะเนี่ยเราก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 35-36 นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าผู้ส่งออกเนี่ยเราไม่ต้องการค้าเงินอยู่แล้วนะครับเราค้าขาย เพราะฉะนั้นถ้าเราค้าขายเนี่ยเราก็อยากให้ในเรื่องของค่าเงินบาทนั้นเนี่ยมีเสถียรภาพแล้วก็ stable นะครับให้เคลื่อนไหวเป็นแต่ตามคู่ค้าคู่แข่งแล้วก็เสถียรภาพในการปรับเนี่ยให้มันแบบไม่ได้แกว่งจนเกินไปอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับ
ค่ะ ส่วนนี้ก็น่าสนใจนะคะที่คุณชัยบอกว่าคือเราค้าสินค้าอยู่แล้วนะคะไม่ได้ค้าเงิน แล้วก็เราก็เคยพูดกันนะคะว่าเรื่องของค่าเงินเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ผู้ส่งออกเนี่ยควรที่จะวางแผนแล้วก็บริหารจัดการนะคะควรจะไปโฟกัสที่การพัฒนาคุณภาพสินค้ามากกว่านะคะไม่ต้องมาแข่งเรื่องส่วนต่างของค่าเงิน ตรงนี้ข้อเท็จจริงนี้เป็นยังไงคะคุณชัยชาญ
เห็นด้วยนะเห็นด้วยในเรื่องของ ระยะกลางแล้วก็ระยะยาวแต่เนื่องจากที่ว่าณวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าพวกเรานะส่งออกเนี่ยเรายังติดกับดักตัวเองเหมือนกันอันนี้ก็ไม่ได้ว่า อะไรก็คือต้องดูโครงสร้างของการส่งออกของประเทศไทยนั้นเนี่ยพวกเรายังติดกับดักตัวเองก็คือเรายังยึดในเรื่องของ สินค้าเดิมนะแล้วก็ตลาดเดิมซึ่งแน่นอนมันก็อยู่ใน Red Ocean นะครับก็คือน่านน้ำสีแดงซึ่งมีการแข่งขันอย่างสูงแล้วเน้นในเรื่องของ cost leadership อย่างมากต้องมีในเรื่องของการแข่งขันเรื่องต้นทุนอันนี้คือสิ่งที่เราอยู่ณวันนี้ ถ้าถามว่าถ้าเราจะพัฒนาต่อไปอันนั้นก็คือต้องอยู่ในระยะกลางแล้วก็ระยะยาวต่อไปนะครับเราต้องช่วยกันทำในเรื่องของการปรับโครงสร้างหรือว่าปรับ เรื่องของการ reform เรื่องของรูปแบบการส่งออกของประเทศไทยจากเดิมที่เราจะกินบุญเก่าไม่ได้แล้วเราก็เห็นแล้วเราว่าถ้าอะไรอ่อนไหวนิดเดียวแค่ 1-2% เราก็โอ้ตายละเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีการวางแผนซึ่งทางสภาผู้ส่งออกนั้นเนี่ยในเดือนหน้านี้นะครับเราก็จะเปิดตัวหนังสือเล่มหนึ่งนะครับก็เรียกว่าในเรื่องของ Trading Nation Trading Nation นั้นเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับในเรื่องของชาติการค้าก็คือว่าเราอยากคิดแค่เพียงในเรื่องของสินค้ารับจ้างสั่งทำซึ่งเน้นในเรื่องของ cost leadership อย่างเดียวนะเพราะว่าตอนนี้มันก็แข่งขันกันรุนแรงมากแล้วอ่อนไหวมาก sensitive สูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเราควรที่จะต้องมีการเน้นในเรื่องของทั้งการตลาดที่เน้นในเรื่องของ innovation นะครับแล้วก็หาตลาดที่เน้นในเรื่องของคุณภาพนะครับแล้วก็นวัตกรรมรวมถึงในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็น Green Ocean ณวันนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนทางด้านเทคโนโลยีของพวกเรานั้นเนี่ยเราก็ต้องปรับเปลี่ยนค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นในระยะสั้น ปีนี้เราก็จะแข่งแบบทะเลเดือดเป็นแบบนี้นะครับ Red Ocean แบบนี้แล้วเราก็จะต้องปรับตัวนะครับในแง่ของการจะดูต้นทุนอย่างไรให้มัน มีประสิทธิภาพนะครับทั้งตอนนี้ผมเป็นห่วงอย่างมากในแง่ของเรื่องของต้นทุนทางด้านการเงินนะครับจากเดิมที่จ่ายดอกเบี้ยแล้วตอนนี้อาจจะต้องมาพิจารณาในเรื่องของการจ่ายค่าประกันเรื่องของความเสี่ยงเรื่องของการ อัตราแลกเปลี่ยนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของต้นทุนต่างๆก็มีผลรุมเร้าเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นในอนาคตการที่จะหนี ตัวนี้ได้เราก็ต้องยกระดับตัวเองทั้งการตลาดและการผลิตนะครับคุณกีตาร์นี่ก็คือสิ่งที่เรามองอยู่แต่ใน short term ที่เรียกว่าภายในปีนี้เนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกปีนี้เราก็จบเรียกว่าผ่านแน่นอนแต่ปีหน้านะครับ เหมือนกับการอ่านหนังสือครับปีนี้เพิ่งอ่านบทนำกับบทแรกเอง ปีหน้าเริ่มบทที่2เนี่ยกับบทต่อไปเนี่ยมันคงจะต้องท้าทายกว่านี้เยอะนะครับคุณกีตาร์และผู้ฟังครับ